โอเค ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยเนาะ วันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่ะ นะครับผมนะ ตัวเกมมีอัปเดตอะไรนิดนิดหน่อยมาวะเมื่อกี้ ผมขออนุญาตดูประกาศสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเนาะ เห็นอะไรอัปเดตแปด แปดเมกแปดอะไรไม่รู้ รู้สึกว่าจะได้ยินมาแว่วๆว่าอัปเดตในส่วนของ skill สร้าง barrier ใช่ไหม อ่ะ มาดูดิ นี่ไงนะครับผม เรื่องดำเนินการปรับความสมดุลนะครับผม ก็อ่ามีนี่ไง ความสามารถ บาเรียทักษะ ลดระยะเวลาในการสร้าง barrier ใหม่นะครับผม ของบาเรียทักษะจาก ห้า วิเป็น สาม วิ ว้าว เป็น สาม วินะครับผมเพื่อนๆ จากเดิม ห้า วิ อื้อหือ คือผมก็ลองเล่นมาดูแบบคร่าวๆดูแล้วล่ะเนาะ ตอนที่อ่าได้มาปุ๊บแล้วผมก็ลองปั้นอ่า max ใช้งานดูนะครับผม มันก็เออก็ก็ใช้งานได้ดีนะผมว่า ห้า วิ แต่พอเป็น สาม วิก็น่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมในการแบบว่า buff มาครั้งนี้นะ ทั้งตัวของฟรีเรนแล้วก็เฟรุนนะครับผม อ่าเริ่มจำชื่อได้แล้ว <laughs> นะครับผม แล้วผมก็เปิดได้แล้วนะ แล้วผมก็ปั้น max ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับผม นี่นะฮะ นี่ในคลิปนี้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นตัวนี้เลยนะ ได้มาเรียบร้อยแล้วฟรีเรนนะครับผม แล้วปั้น max เป็นร่างไฮเปอร์แล้วด้วยนะครับผม เก้าดาวผมทำไม่ได้นะ อ่ะผมไม่มีในส่วนของวัตถุดิบพอนะครับผมนี่ <laughs> นะครับ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเนาะ ไม่ได้ทำ ผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มด้วยแหละ พูดง่ายๆก็คือขี้เกียจฟาร์มเนาะ ในส่วนของ ไอ ดี ห้า นะครับผม ผมเปิดได้นะนะครับผมในคลิปนี้ ไอ ดี สี่ ก็เปิดได้เหมือนกันนะ แต่ว่ายังปั้น max อ่าเป็นตีบวกยี่สิบไม่ได้นะครับผม ยังเป็นเวลร้อยเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับผม แต่ว่าเพิ่งจะตีบวกได้แค่อ่าบวกสิบ สิบแปดมั้งนะครับผมนั่นแหละ มันยังไม่ max นะครับผม แต่ว่า ไอ ดี นี้ผมปั้น max เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมมาเล่นมารีวิวในการ buff ครั้งนี้เป็น ไอ ดี นี้สักก่อนละกันนะครับผมนะ เดี๋ยว ไอ ดี นั้นถ้าเอ่อวัตถุดิบมันเพียงพอเดี๋ยวจะลองปั้นเก้าดาวให้ดูอยู่เนาะ หรืออาจจะไม่ได้ทำก็ได้ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวต้องดูก่อนเนาะนะครับผมว่ามันจะทำได้หรือเปล่าเนาะในส่วนของร่างเก้าดาว แต่คนอื่นน่าจะทำไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เล่นดูแล้วก็ ก็ ก็ ก็โหดแหละใช้ได้อยู่นะครับผม ผมว่ามันโอเคอยู่นะ Ranger อ่า เดือน เดือนนี้นะครับผม แล้วมาดูดีกว่านะ เออ พูดมากปากเปียกแล้ว <laughs> โอเคนะครับผม ตัวของฟรีเล่นนะ เป็นสายไหวพริบธาตุไฟ เป็นตัว damage เนาะ อ่า อันนี้ผมปั้น max เรียบร้อยแล้ว ก็ ก็น่าจะใช้งานได้ดีแหละนะครับผม ผมก็ลองเล่นแล้วล่ะ แล้วล่ะนะครับผม ทั้งเกมเล่นเอง เกมตั้งรับนะครับผมเนาะ และธาตุก็ถือว่าก็ อ่า ในส่วนของร่างไฮเปอร์เนาะ ยังแบบว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะครับผม ถ้าเยอะก็จะประมาณ พันห้าร้อย ขึ้นนะครับผม ในส่วนของแร่นะครับผม ส่วนจุดยืนนะครับผม ก็ยืนอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ จุดก็ยืนค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับผมนะ ก็ไกลอยู่นะครับผมยืนอยู่กลุ่มหลังอยู่นะ อ่า พอไหวพอได้อยู่นะครับผมหลบ skill อะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนความเร็วในการโจมตีก็ปกตินะความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ปกติเช่นกันนะครับผมนะ ส่วน skill หนึ่งนะก็เป็น skill damage นะครับผมแล้วก็ทะลุอมตะด้วยนะครับผมสร้างความเสียหาย สามสิบ เท่าเนาะก็จะ ก็น่าจะแรงอยู่แหละนะครับผมอ่าแล้วก็ทำให้ศัตรู ออก skill น้อยลงด้วยนะครับผมหรือก็คือลดอัตราการชาร์จ skill ศัตรูนะครับผมเนาะ skill นี้ก็กว้าง กว้างเท่าไหร่เอ่ยดูดิ กว้าง สามร้อยสามสิบ จุดนะครับผม cooldown skill เจ็ดวิเนาะ ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับผมอ่ะส่วน skill ที่สองนะครับผมก็เป็น skill buff นะครับผมก็เป็น skill buff หน้าป้อมนะอ่า buff อ่า reset skill นะครับผมแล้วก็ buff อ่าเพิ่มหลบ skill ให้เพื่อนด้วยนะครับผม skill นี้ก็ buff กว้าง สามร้อยหกสิบ จุด cooldown skill แปดวินะครับผมในร่าง hyper นะครับผมนะ skill นี้ก็เป็น skill ที่ ก็ดีอยู่แล้วนะครับผมโดยพื้นฐานนะเป็น buff reset skill เนาะใครที่แบบ อ่าเน้นแบบอ่าใช้ skill บ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับผมของเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ย เน้น skill เยอะๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็ใช้พวกตัว reset skill เนี่ยก็จะดีอยู่เหมือนกันนะครับผมใครที่ยังไม่มีนะตัว reset skill เนี่ยก็เหมาะที่จะตามหาในส่วนของโคโลโบรอบนี้อยู่เหมือนกันนะในตัวของตัวฟรีเรนนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับผมส่วนความสามารถ hyper นะครับผม นี่ barrier ทักษะนะที่มันอ่า buff มานะครับผมนะจากเดิมเป็นห้าวิเนาะ ตอนนี้เป็น สามวิแล้วนะครับผมเนี่ยสร้าง barrier ทักษะจะหายไปเมื่อป้องกัน สร้างความเสียหายทักษะหนึ่งครั้งและสร้างและจะสร้างใหม่อีกครั้ง สามวินาทีต่อมานะครับผมก็คือโดน skill อะไรไม่รู้โดนตบมาเกาะหายแล้ว ranger เรายังไม่ตายก็จะสร้างมาใหม่อีกประมาณ cooldown สามวินะครับผม หาก ranger สร้างความเสียหายเป็นศูนย์เนื่องจากสภาวะอมตะ barrier จะไม่หายไปอ๋อโอเคโอเคก็ประมาณนั้นแหละ นะครับไม่สามารถป้องกันความเสียหายทักษะจากบอสผู้พิทักษ์ได้ อ๋อโอเคโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะในส่วนของความสามารถ hyper นะครับผมสร้าง barrier ทักษะนะฮะส่วนความสามารถกลุ่มก็เป็นพวก buff ป้องกัน buff โจมตีอะไรก็ว่าไปนะครับผม ส่วนความสามารถเก้าดาวก็ฟื้นพลังฟื้นพลังแล้วก็ <laughs> แล้วก็พีชีพสองนะครับผมแล้วก็อะไรอีก อ่าต่อต้านพายุหิมะนะครับผมหรือต่อต้านโดนแช่แข็งนั่นเองนะครับผมนะ ผมก็ไม่มีไม่มีโอกาสได้ทำหรอกนะ ไอ ดี เนี้ย <laughs> นะครับผม มันเหลือวัตถุดิบอีกเยอะเลยนะครับผมเนาะส่วนอ่าเกียร์นะครับผมผมก็ไม่มีอะไรมากนะมีเกียร์เท่านี้ผมก็ใส่เท่านี้นะครับผม เออ ผมมีเท่านี้จริงนะครับผมเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเกียร์ ของสายไหวพริบด้วยนะครับผมอันนี้เป็นอันนี้มันเป็นเกียร์ของสายป้องกันนะสายพลัง นะครับผม แต่ว่าก็ใส่ใส่มาเถอะนะครับผม <laughs> ผมมันมันมันก็งั้นแหละ ก็งี้แหละนะฮะ เออเกียร์มันน้อยนะครับผมมันมันได้ที่ ไอ ดี อ่า ranger น้อยเกียร์น้อยก็แบบนี้แหละนะครับผมอืมก็จะ รีวิวแบบได้แบบเท่าที่แบบเพื่อนๆได้เลยเนาะแบบมีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่แบบผู้เล่นแบบ อ่าได้ของดีอะไรงี้นะครับผมเยอะเนาะ <laughs> เออ ก็จะใช้เป็นแบบนี้ไปก็ได้นะครับผมก็อ่ะถ้าใครมีแต่เกียร์ฟรีเนาะก็เกียร์ป้องกันเอ้ยไม่ใช่เกียร์โจมตีเกียร์ช่องแรกนะครับผมจะใช้เป็น ไม้คทาแห่งเกียรติยศก็ได้นะครับผม หรือจะเป็นไม้คทามนต์ดำก็ได้นะครับผมของสายไหวพริบเนาะ อ่าส่วนช่องกลางนะครับผมก็จะใช้เป็นอ่ารองเท้าปีกเมฆก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใช้เป็น อ่าชุด ฮาโลวีนก็ได้อันนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันนะแต่ว่าใครที่ทันช่วงฮาโลวีนก็จะได้ อ่าช่วงแจกอ่าเป็นกล่องแจกฟรีอ่ะทันนะครับผมนะก็จะมีนะครับผมนะใครที่ลุ้นได้เนาะ ก็ใช้นี่ได้เหมือนกันเนาะส่วนช่องตกแต่งนะครับผมจะใช้เป็นเกียร์กระดิ่งก็ได้นะครับผมช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาก็ใครที่เปิดได้ก็เอามาใช้ก็ได้เหมือนกันดีเหมือนกันนะครับผมนะอันนี้มันมันเกียร์สุ่มเนาะส่วนเกียร์แจกฟรี อ่าเกียร์ฟรีเนี่ย เกียร์อันเนี้ยก็ใช้เป็นกระเป๋าก็ได้นะครับผมนะเกียร์ตกแต่งนะครับผม นะใช้กระเป๋าก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ เนี่ยกระเป๋าหกดาวอยู่ไหนวะ อ่านี่นะครับ ใช้ได้นะผมก็ใช้ไปหลายตัวแล้วด้วยดิ <laughs> เหลือยังเหลืออีกเยอะอยู่เลยอยู่เลยนะอ่า โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมการใส่เกียร์นะฮะ ส่วนจัดทีมผมก็จัดประมาณนี้เลยเลยแล้วกันนะครับผมพอดีผมไม่มีตัว reset skill ด้วยนะครับผมในส่วนของ ไอ ดี ห้า นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยเราเปิดได้นะครับผมตัวของฟรีเลนนะครับผมเหลือแค่ตัวของเอ่อ เฟรุนนะครับผม ที่ยังเปิดไม่ได้นะเดี๋ยวจะพยายาม อ่าลองหาเรื่อยๆอยู่เดี๋ยวอ่าได้ตัวกระชากมาเดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันนะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวเราไปลอง เล่นสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมลองทดสอบ skill ดูดิว่ามันจะสวยงามมากน้อยเพียงไหนนะฮะเอาลืมจัดทีมแฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดทีมใหม่แป๊บนึงนะครับผม ให้มันมีแค่ตัวของ เฟรุนพอเอ้ยฟรีเลนพอนะครับผม แหมสลับชื่อขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะโอเคอยู่ที่ทีมสี่เนาะ โอเค ได้ยินว่า มันข้ามไกลด้วยลึกด้วยนะครับผมแล้วผมก็ลองเล่นด้วยลองเล่นดูด้วยแล้วนะ มันก็ข้ามจริงนะครับผมมัน ใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูดินี่ โชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมเราเปิดได้ทั้งทีนะครับผม นานๆทีเปิดได้ <laughs> ไอ ดี นี้นะหมายถึง ไอ ดี นี้นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาแล้ว ดูดิว่าจะแรงหรือเปล่า ใส่เกียร์แบบนี้ ชาร์จมาโอ้โหเข้าแค่นี้เอง อือหือสองดอกไม่ถึงครึ่งหลอด อืมสามหลอด อือหือ สี่หลอด ก็นี่แหละ <laughs> คือผมไม่มีเกียร์นะครับผม ผมจะใช้เป็นอันนั้นก็ได้นะที่ผมพูดไปนะครับผม ไม้กระต่ายเกียรติยศ แต่ว่าผมใช้นี่เพราะว่าผมอยากได้อันในสองพลังชีวิตเยอะเฉยๆนะครับผม โอเค ยิงไปหลายดอกอยู่ นี่ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกด่านหนึ่งแล้วกัน ดูว่ามันจะยิงได้ไกลมากน้อยเพียงไหนนะฮะ ข้ามลึกหรือเปล่า อะไรทำนองนั้นแหละ แต่ว่าเอาตเอาตามตรงนะ ผมว่าไอ้ตัวนี้มันยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับผม ผมว่าถ้ามีพวกเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนเนี่ย มันน่าจะช่วยได้เยอะเลยในส่วนของการแบบว่าสร้าง damage skill ใส่แบบพวกธาตุไม้ พวกธาตุเสมออะไรแบบนี้นะครับผม น่าจะใช้ได้ดีขึ้นเยอะเลย ใครที่มีเกียร์โจมตี skill โดนโดนแน่นอนนะครับผม อันนี้ผมไม่มีนะ เออ ไอดีนี้ไม่มีขาด <laughs> หายไม่มีนะฮะ ผมเปิดไม่ได้ <laughs> น่าเสียใจ เสียดายเหมือนกัน โอเค ยังไง ดูดิว่าจะถึงหน้าป้อมหรือเปล่า โอ้โห ตรงนี้เลยเหรอ อ่ะลองอีกดิ ยิงอีกสักดอกดิ ยังไง อ่ะยิงมาแล้ว ไม่โดนนะ อืม มันไม่ค่อยเข้าเลย เออ นี่ไงเข้าแล้ว ตุ้มตุ้มถึงตรงนี้เลย เนี่ยมันคือคำว่าพลาดตรงนี้อยู่ อืม หรือว่าผมต้องลองปรับเปลี่ยนเกียร์ดูวะ อ่ะยังไง ตรงนี้อ่ะโดนไหม เนี่ยมันยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ <laughs> หมายถึงหมายถึง อ่า เกียร์ที่ผมใส่นะ <laughs> เออ แต่ว่าถ้าถามว่ามันยิงได้ไหมก็ยิงได้นะ แบบถ้าแบบปล่อยตัวเยอะๆได้แบบเนี้ยเห็นไหม มันก็พอจะยิงแบบว่าเป็น damage สะสมได้นะ ใส่เกียร์แบบเนี้ย <laughs> อืม หรือว่าจะใส่เกียร์แบบเน้นๆ damage ไปเลยอ่ะแล้วผมลองใส่ดูแล้วกันนะ ขออนุญาตลองใส่ดูแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม ผมต้องผมแค่ต้องการพลังชีวิตเฉยๆเนี่ย กับอัตราความแม่นยำของทักษะ อันนี้ผมก็ว่าได้อยู่นะ ใส่นี่ก็น่าจะได้อยู่แหละ แต่ว่ามันได้เป็นพลัง อ่า โจมตีกายเฉย อันนี้มันเป็นโจมตีเวทนะ ถึงจะ ถึงจะรุนแรงนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ใส่ได้เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เรามีเกียร์แค่นี้จริงๆนะครับผมนี่ เนี่ยให้ไปให้ดูเลย เออ <laughs> นี่จะใส่อันนี้ <laughs> ก็ใส่ได้นะครับผม แล้วแต่ แล้วแต่คนมีเกียร์ชิ้นไหนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปเล่น พี วี พี ดูแล้วกัน ถ้าผม ถ้าผมใส่แบบนี้ ผมอย่างน้อยก็ อ่า โดนขีปนาวุธผมก็จะไม่ตายทันทีแหละ <laughs> อย่างน้อยก็พอจะยืนได้สักอีกนิดนึงนะครับผม อืม โอเค เดี๋ยวหาทีมที่สูสีหน่อยแล้วกัน อันนี้ ตัวแม็กน้อยไปหน่อย อ่า ตัวนี้นะ <laughs> โอ้โห ก็นะ มันอยู่ลีกต่ำนะครับผม ผมไม่ค่อยได้เล่น พี วี พี ซะส่วนใหญ่นะฮะ ก็เลย อ่า อ่า โดน โดนแบบว่า มาอยู่แบบลีกต่ำเลยนะครับผม อันนี้มีไมกี้เก้าดาวพอดีเลย อยากจะลองยิงดู ผมขออนุญาตลองทีมนี้ดูแล้วกัน ขอลองยิงธาตุไม้ดูดีกว่านะครับผมว่ามันจะพอยิงไหวหรือเปล่านะครับผม อ่ะ ลองดูแล้วกันนะฟรีเรน จัดไปครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลองดูฮะผมยิงไมกี้เก้าดาวนะครับผม เอาไอ้ลืมปล่อยตัว <laughs> มัวแต่พูด โอเค ปล่อยไว้ผมฟรีเรน โอ้ยทันไหมเนี่ย อื้อหือ ยังไงยังไง จะได้ damage จากเมโกมินผมอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ย ฟรีเรนผมช่วยอันนี้หน่อย ยิงหน่อย โอ้ยิงไม่ได้เลย โอ้พัดไปก่อนแล้วกัน โดนกดเหลือเกิน อ่ะแช่แข็งอัดป้อมไปเลย นี่นะยิงไป เอาตายฮะเรนเจอร์เขาตายแล้ว ยังไงผมฟรีเรนผม มาหน่อยนะ ไหนอยู่ไหนเอ่ยฟรีเรนนี่ไงเดินมาแล้วเดินต่อยๆมาแล้ว ชึบ อือหือเรนเจอร์ผมไม่ค่อยแบบดีเท่าไหร่นะ มันก็เลยแบบ เอ่อ จะสู้ทีมไหนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ <laughs> ไอ้นี่เนี่ยนะครับผม ไม่ได้เห็น ความ อะไรยิงใส่ธาตุไม้เลย <laughs> เห็นแค่โดนขีปนาวุธขีปนาวุธแล้วก็แค่แข่งตายเองเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวลองทีม ง่ายๆแล้วกันนะครับผมนะ ดูดิว่ามันจะยิงได้บ้างไหม โอ้โห ดูดิ แต่ละทีม เหมือนจะเป็นพวกบอทพวกอะไรก็ไม่รู้นะ หรือพวกอะไรโปรเหรอ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มีแต่พวกตัวดีๆทั้งนั้นนะครับผม โคโลโบเรนโคโลโบเรนเจอร์นะครับผม โอ้โห เอ้ทีมนี้เหรอไอ้ไมกี้ max ยังไม่ max เอ้ยแต่ก็เวลเวลสูงอยู่นะเนี่ย โอ้ใส่เกียร์ชิกระตือกมากเลย <laughs> ขอผ่านดีกว่า โอ้โห อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย อือหือยังเล่นอยู่เหรอ อันนี้ก็เหลือเกิน คือลีกแถวๆนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้เยอะจังเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห ดูดิ มีมีแต่ตัว ที่ยังแบบว่าไม่ได้ปั้นแม็กนะฮะ นี่ต้องแบบนี้นี่ นี่ยิงสองตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นทีมนี้ดูทีมสุดท้ายแล้วกัน มา ดูดิว่าฟรีอ่าฟรีเลนของผมจะยิงได้ไหม ขอให้ยิงได้ที่เถอะ <laughs> อย่าเป็นเหมือน อย่าเป็นเหมือนทีมเมื่อกี้ มาผมฟรีเลนผม บับ reset skill แล้วยังไง แล้วก็ยิงไปเปี้ยงดอกนึง โดนหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่เห็นแฮะ <laughs> ให้มันยิงใหม่ดิ ฟรีเลนยิงใหม่ดิยิงหนึ่งยิงแล้ว เอ้ยเนี่ยโดนไมกี้อยู่ อ้าวตายเว้ย โอเคได้อยู่เมื่อกี้ดอกหนึ่งนะไมกี้โดนอยู่ นี่อีกไปอ่ะนี่ไงเมื่อกี้โดนม็อบม็อบตายลุยรัว ยังไง หรือว่ามันโดนเมโกมินผมวะ <laughs> ไม่สิ ผมเห็นมันโดนแบบโดนยิงลำแสงอยู่ นี่ไง ยิงลำแสงแล้วก็แตกไป อ่า ได้อยู่นะ ได้อยู่ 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 ได้อยู่ที่แปลว่า แปลว่าไม่ได้ อืม ต้องได้สิ ต้องได้สิ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ อ่ะ ลุยต่อครับผม ไปรุ่น ยิงไปจวก นี่ ก็เคลียร์ไมกี้ได้นะ อ่า ลีกต่ำๆนะครับผม อันนี้คือเล่นแบบลีกต่ำๆนะ <laughs> ถ้าลีกบนๆผมต้องได้ ไอ ดี ที่สี่ แม็กก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นให้ดูอีกทีแล้วกันนะ ต้องให้ ไอ ดี สี่ ผมปั้นแม็กให้ได้ก่อน ตอนนี้เพิ่งจะตีบวกสิบแปดเองเนาะ ถ้าแม็กเมื่อไหร่เดี๋ยวลองทดสอบเล่นดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงพอไหวหรือเปล่า พวกอยู่ลีกสูงๆนะ เออผมโดนตัวบินยิงป้อมจะแตกเอา <laughs> โอเค ก็ถือว่าลีกแถวๆนี้แล้วผมใส่เกียร์ประมาณนี้ มันก็ช่วยได้อยู่นะครับผม ถ้าเจอพวก อ่า ไมกี้ปั้นแม็กอะไรแบบนี้นะครับผม แม็กแบบคือแม็กแม็กเลยนะ เออ แล้วก็เกียร์แบบดีนิดนึงนะครับผม ไม่ได้ดีแบบหรูหราหรอกนะครับผม <laughs> ก็ตามลีกแหละเนาะ อยู่ผม อันนี้ อันเนี้ยยังอยู่ลีกเงินสองอยู่เลย <laughs> เงินสองเงินสาม โอ้ my god โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ ก็ถือว่าได้มาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะ แล้วใครที่ได้มาเหมือนกันเนี่ย แล้วลองปั้นแม็กเนี่ย ผมว่าก็ใช้ได้ดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นธาตุไม้เนี่ย ผมว่าก็เหมือนไมกี้นั่นแหละ อ่า ใครได้แบบว่าไมกี้มามันก็ใช้งานได้ดีแน่นอนแบบดีล่างๆแบบนี้ เพราะว่ามันเจอธาตุน้ำเยอะนะครับผม มันก็จะใช้งานได้ดีนะครับผม อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ อืม ถ้าเจอธาตุไม้ตัวตึงๆหน่อย แล้วก็ใช้ตัวนี้เป่ากระจุยก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับผม ลีกล่างๆนะ เออ ลีกบนๆก็ไม่รู้นะครับผมว่าจะยังไงนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ปั้นแม็ก ไอ ดี สี่ นะครับผม เดี๋ยวปั้นแม็ก ไอ ดี สี่ เมื่อไหร่ เดี๋ยวลองเล่นอยู่ลีกบนๆดูอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงไหวหรือเปล่าเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เลย แต่ว่าลีก ลีกล่างตอนเนี้ยเล่นตอนเนี้ยถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมพอใช้ได้เลยนะครับผม โอเคเลย แล้วก็เหมาะกับตอน เหมาะ เหมาะเจาะกับตอน อ่า เนี้ย ผมยังไม่มีตัว reset skill สักตัวเลย ก็ถือว่าดีมากเลย ผมมี ผมก็มีแค่ตัวของอลิสตัวเดียวนะครับผม ก็คือเป็นตัวธาตุมืดนั่นแหละนะฮะ <laughs> แต่ก็ใช้ไม่ดีแล้วนะครับผม ตัวของธาตุมืดตัวนั้นนะครับผม ผมว่าใช้เป็นโคโลโบน่าจะดีกว่า และนะครับผม เนี่ยตัวฟรีเลนนะฮะ โอเค ก็ขอให้ได้แล้วกันนะเพื่อนๆ คนไหนที่ยังเปิดไม่ได้ก็ขอให้ได้นะครับผมนะ ตัวกาชายังเหลืออยู่ ก็ถ้าตู้เพิ่มโอกาสมา ก็ขอให้เปิดได้แล้วกันนะครับผม ตอนนี้มันยังไม่มีนะ ตู้เพิ่มโอกาสมาครับผม นะครับผม <laughs> ถ้าตู้เพิ่มโอกาสมาก็ขอให้ลุ้นได้แล้วกันนะ อ่ะโอเค หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ และที่สำคัญนะครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า